ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่อิเกียนะคะเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับชินอีกแล้วนะครับ ช่องของ ChangminFamily วันนี้เราเราไปเดินเล่นที่อิเกียกันนะครับ ตามมาเลย ตรงนี้ทางเข้าอย่าลืมล้างเจลนะคะเพื่อนๆ สินค้ามีสามชั้นครับ มีสนุกสนุกให้เล่นด้วยนะ ชั้นสามเป็นชั้นของ ยูนิเจอร์ครับ ทางอิเกียเขาจะตกแต่งห้องทันสมัย เฟอร์นิเจอร์สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ มีแต่ที่ฉันไม่ชอบทั้งนั้น เฮ้ยป๊ามาดูวิวทิวทัศน์ข้างนอกครับ เพื่อนๆครับที่นี่มีแต่ของเด็กของผู้ใหญ่เยอะแยะเลยนี่ไงที่ฉันไม่ชอบ ช่วงนี้ ลูกค้ามาเดินเยอะแยะเป็นหนอนแล้วก็เป็นงูด้วยครับ โซนนี้จะเป็นโซนลิ้นชักและ และตู้ เก๋ๆทั้งนั้นเลย ตู้โชว์นี่แหละที่ชามินชอบที่ชามินหามาก่อนเท่มากเลย ที่ชามินชอบ นี่ครับ วู้ว้าวที่วางของ สินค้าดีราคาไม่แพงครับ ใครจะซื้อ โต๊ะเขียนหนังสือนี่เลยครับ โต๊ะเขียนหนังสืออยู่นี่ครับ ทางอิเกียจะมีดินสอเล็กๆน่ารักน่ารัก ไว้จดรหัสสินค้า ที่เราชอบที่สุดของชามินเองล่ะ และมีสายวัด ไว้วัดไว้วัดสินค้าอีกด้วย นี่ครับดินสอกับสายวัดหยิบได้เลย เต็มที่ ไปจดรหัสสินค้าครับ นี่เลย เวลาเดินดูสินค้า ให้เดินตามลูกศรนะครับ เพราะจะมีลูกศรบอกทางเรื่อยๆจะได้ไม่หลงครับ เดินตามลูกศรไปเลย ตามทางก็มีของเล่นให้เล่นเยอะแยะเลยครับบึ้นบึ้นบึ้นรถวิ่งเร็ว เวลาหาสินค้าไม่เจอก็มีพี่ๆบอกนะครับ หรือมาค้นหาสินค้าตรงนี้ได้เลย เดินตามลูกศรไปครับ ถ้าชอบเขียนชัด ตรงไหน ก็แวะได้เลย เพื่อนๆครับชามินนะไปอิเกียฉันรู้สึกสนุกมาก ในการเล่นคอมแล้วก็เล่นโทรศัพท์ แล้วก็ฉันรู้สึกสนุกมากเลย และฉันเจอแต่ของสิ่งดีๆสวยๆ รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็เล่นของเล่นแล้วก็สนุก แล้วก็ บางวันก็ ซื้อของเล่นบางวันก็ไม่ซื้อของเล่น ตอนโตมาก็ไม่ซื้อแล้วครับ แต่ละมุมที่อิเกียจัด ก็จะมีความแปลกใหม่ ทันสมัย ดูแลไม่เบื่อ ป๊าป๊าไม่พิมพ์สิ งง ไม่รู้เป็นอย่างนั้นแหละ มีขนมที่เป็นของปลอม อืมเดินต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ เห็นไหมครับลูกค้าเยอะแยะเป็นหนอนเลย ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นงานครัวนะครับ มีทั้งซิงค์ล้างจาน และอุปกรณ์ที่ใช้ในครัวครับผม เห็นไหมครับ ดีไซน์สินค้าเท่มากเลยสวย ครับถึงที่จุดที่ฉันชอบแล้วครับนี่เลย นี่ สวนสัตว์ไปกันเลยครับ ครับมีรถเยอะๆเลย ปี๊บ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 ตับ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  มุมนี้ มีมุมของเล่นเยอะแยะเลยชามินชอบมากไม่อยากไปไหนเลยอยากอยู่นี่ไม่อยากไปไหนไม่อยากไปกับป๊าป๊าไม่อยากไปกับพ่อแม่ชามินเลยเพราะว่าอันนี้สนุกมากมาก ชักจะเมื่อยแล้วสิ แต่ทางอิเกียก็มี เก้าอี้ให้นั่งพักนะครับ จะมีของใช้ของตกแต่งบ้านครับนี่ วันนี้ครับ แม่ครับสูงๆอ่ะเขาตั้งโชว์เหรอ
ใช่ครับ
จุดนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ซ่อมของครับ ตรงตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องนอนครับ มีหมอนมีผ้าห่ม และผ้าม่าน ป้าซื้อมา แค่เล็กนิดเดียวราคาเท่าไหร่เนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
คือนาฬิกา ตั้งเวลาปลุก ก็พอเช้าแล้วก็ติ๊งติ๊งติ๊ง นี่เลย เอ้ยเสียอะไรเหรอ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโคมไฟทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ยเหมือนหุ่นยนต์เลย นี่นะคะเปิดไฟได้ ดูปิดนะครับ เปิดไฟนะครับไปดูกันมีท้องฟ้ามีมีผีเสื้อมีดอกไม้มีรูปหัวใจมีใบไม้นี่ใบไม้หลอกไฟฟังครับแล้วก็มีรูป ต้นไม้แล้วก็มีมีรูปสุนัขจิ้งจอกด้วย แล้วก็มีรูปอะไรเนี่ย ฉันชอบน่ารักดี เอ้ยเป็นสีได้อยู่เอ้ย ถ้าอยู่ข้างบนน่ะ มาเป็นสีดำหรอป๊า ไอ้ขอดูหน่อย ว้าวกระถางต้นไม้สิบห้าบาทเอง นี่อันนี้ก็ห้าสิบเก้าบาทถูกมากเลย
ทำอะไรเหรอคะ
ทำกับข้าวครับ ว้าย หล่น
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอยู่นะคะ
ของอิเกียครับ
อิเกียสนุกไหมคะ
สนุก ไม่กลับเลย
ไม่กลับเลย
เฮ้ยใส่อะไร ที่ไหน
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อคะ
ไป ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ค่ะ
ชั้นนี้มีดอกไม้ อะไรนะจำไม่ได้
ต้นไม้
ฮะ
ต้นไม้
ต้นไม้ นะคะเพื่อนๆ นี่จะเป็นห้องสินค้าและจุดชำระเงินครับ เราไปลังสินค้าและจุดชำระเงินกันครับ เรากำลังไปทางสินค้ากันนะคะ
ทำไมกลัวเหรอ
ใช่ มันเลื่อนนะเมื่อกี้
มันลื่นก็หันมาแล้วเซ
หลังจากเราเดินดูสินค้าที่เราชอบสินค้าร้านตรงนี้ค่ะใหญ่มากเลย ตอนนี้เรากำลังชำระเงินอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปกินไอติมกับกินข้าวกันนะคะ ไปกันเลย เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ เก็บแบ็กซี่ซ่ามากเลยครับ ซ่ามากๆอีกกว่านี้ อู้ย่ำนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ช่องของ ChangminFamily